ช่วยด้วยช่วยด้วยภูเขาไฟระเบิดจะทำยังไงดีล่ะครับเนี่ยเดี๋ยวนะหรือว่านี่จะเป็นสัญญาณเตือนของร้าน LAWABUX ขอเช็คหน่อยสิเฮ้ยทุกคนครับตอนนี้ LAWABUX อยู่ที่ rate 7ร้านเติม Robux สุดคุ้มใครสนใจซื้อลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับอุ้ยร้อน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 
<laughs> เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะครับ map Shindo Life ครับผมคุณผู้ชมครับถามว่า Shindo Life คือเกมใหม่เหรอครับพี่ไม่ใช่ครับมันคือ Shinobi Life 2 นะครับที่เพิ่งโดนปิดไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับเพราะว่าเนื่องด้วย ลิขสิทธิ์ต่างๆและไม่ว่าจะเป็นตัวละครท่าหรือแม้กระทั่งชื่อเกมก็ยังติดลิขสิทธิ์คุณผู้ชมครับแล้วก็เสียงเพลงนู่นนี่นั่นหลายอย่างนะครับที่ทำให้เกมนี้นะครับถูกปิดตัวลงไปเนื่องจากไปละเมิดลิขสิทธิ์ของตัวเกมของเขานะครับและในวันนี้นะครับทางเกม Shinobi Life 2 นะครับเขาได้เปิดอีกรอบนึงแล้วครับโดยมาในรูปแบบของชื่อเกมว่า Shindo Life นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงระหว่าง Shinobi Life 2 กับ Shindo Life นะครับเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะครับในหน้า wall นะครับก็จะไม่เป็นรูปสิบหางอีกต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวละครของผมเนี่ยมาเต้นแบบเนี้ย <laughs> อย่างฮาเลยคุณผู้ชมครับแล้วก็เดี๋ยวอ่ะเลื่อนไปดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับเราจะมา reaction กันนะครับคลิปนี้นะ อันนี้น่าจะเป็น Arena X ครับผมเขาเปลี่ยนเป็น World X นะครับไม่รู้ว่าติดลิขสิทธิ์ด้วยหรือเปล่าทำไมต้องเปลี่ยนวะ นะ Arena X เป็น World X นะครับ อันนี้ Play ครับผมอ่ะหน้า Play ก็จะคล้ายๆเหมือนเดิมนะครับหมู่บ้านโคโนฮะอยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้ Edit นะครับก็จะเหมือนเดิมนะครับอันนี้อะไร Story นะครับ Story ก็ยังคงไม่มาอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้ทำไมไม่เพิ่มมาสักทีนะครับอันนี้ Arena X อ้าว World X Arena X อ๋อเข้าใจแล้วครับ World X ก็คือเอาของในที่เราเล่น RPG เอาไปสู้นะครับส่วน Arena X ก็คือเลือกตัวละครแล้วสู้กันนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูในด้านของ Edit กันก่อนดีกว่านะครับในด้านของ Edit นะครับการแต่งตัวผมคิดว่าน่าจะแตกต่างกันไม่มากนะครับหรือว่าต่างกันมากวะเดี๋ยวขอลองดูที่ชุดแล้วกันนะครับเพราะว่าชุดเนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกเลยนะครับว่า เปลี่ยนไปเยอะหรือเปล่านะครับอันนี้ชุดหรือเปล่า อันนี้ชุดไหมน่าจะชุดนะครับผู้ชมครับดูดิ ชุดเนี่ยรู้สึกว่าจะถูกดัดแปลงด้วยนะครับ จะไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ เนี่ยมันจะทำให้แบบยังไงวะ แตกต่างขึ้นนิดหน่อยผู้ชมครับนิดหน่อยนะนิดหน่อยนะครับไม่มากไม่มาก แต่ผมคิดว่าชุดพวกโคคังเงะน่าจะไม่ค่อยมีหรือเปล่า น้องๆเดี๋ยว น้องๆก็มาลองเปลี่ยนกันดูเองแล้วกันนะครับพี่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันเปลี่ยนมากน้อยแค่ไหนนะเดี๋ยวพี่เอาชุดนี้ไปก่อนนะครับโอเค ส่วนในเรื่องของเกนไคนะครับเขาจะเปลี่ยนเป็นคำเรียกว่า bloodline นะครับ bloodline ก็คือสายเลือด <laughs> สายเลือดไปตรงๆตัวคุณผู้ชมครับสาย ลายก็คือสายเส้นใช่ไหมเส้นสายอะไรประมาณนี้ blood ก็คือเลือดสายเลือด แปลได้ตรงตัวมาก คุณผู้ชมครับส่วน รูปนะครับรูปหรือว่าสัญลักษณ์ของ ตระกูลต่างๆแล้วก็จะเปลี่ยนไปนะครับ อย่างคริสตัลนะครับจะเป็นรูปภาษาจีนอะไรใช่ไหมตอนแรกภาษาญี่ปุ่นนะครับก็เปลี่ยนเป็นคริสตัลนะครับอันนี้น่าจะเป็นโคลนนะครับด้านล่างเนี่ย ส่วนอันนี้น่าจะเป็นอะไรความร้อนคุณผู้ชมครับก็จะเปลี่ยนไปโอ้โห ใช้ได้อยู่นะครับดูไม่ออกเลยนะครับว่าอันไหนคืออันไหนนะ เหมือนเป็นอีกเกมนึงเลยอ่ะอันนี้ธาตุไฟก็พอดูออกอยู่นะครับอันนี้สายฟ้า อันนี้ดินเหรออันนี้น้ำเหรอแล้วก็ดูตามสีไปนะสำหรับพวกธาตุนะครับผมส่วน อะไรอีกอะ ability back แล้วกันนะครับเดี๋ยวมาดูพลังทั้งหมดนะครับว่าถูกเปลี่ยนรูปร่างหรือว่าชื่อไปยังไงบ้างนะครับ ฮิดันเดี๋ยว เริ่มจากด้านบนก่อนแล้วกัน ด้านบนนะครับหิน มีพลังหินด้วยเหรอ น่าจะเป็นพลังดินอะไรพวกนี้มากกว่ามั้ง หินนะครับ stone ไฟอะไรพวกนี้นะ นี่ครับก็ดูไปนะครับอันนี้น่าจะเป็นเนตรสีขาวคุณผู้ชมครับ ได้ถูกเปลี่ยนเป็นโจเคเหรอน่าจะประมาณนี้ <laughs> อันนี้ atomic นะครับ atomic น่าจะเป็นเท่าทุลีพลังของเขาเรียกอะไรปู่ซึจิคังเงะนั่นแหละ อันนี้ explosion นะครับระเบิดนะครับ Gold Sand นะครับทรายทองทรายทองนะครับ จาก Gold Dust หรือเปล่าจาก Gold Dust กลายเป็น Gold Sand นะครับอันนี้น้ำแข็งไอซ์เหมือนเดิมนะครับน่าจะไม่ติดอะไร Iron Sand ก็ชื่อเหมือนเดิมส่วน สัญลักษณ์นะครับเปลี่ยนไปลาวาก็เป็นกลมๆนะครับชื่อลาวาเหมือนเดิมมั้งมัดนะครับก็เหมือนเดิมนะครับน่าจะไม่ติดลิขสิทธิ์ทราย sand นะครับโอเคสคอตนี่ก็น่าจะเหมือนเดิมครับ อาคุมะนี่อะไรวะอาคุมะ เฮ้ยผมได้แล้วอ่ะคุณผู้ชมครับ เฮ้ยไม่ใช่ดิ ไม่รู้ว่าผมได้แล้ววะอาคุมะคือพลังอะไรครับ <laughs> ก่อนหน้านี้ผมไม่ได้จำไงว่ามันคือพลังอะไรนะก็เลยไม่คุ้นนะครับ Storm ก็คือพลังพายุคุณผู้ชมครับพลังพายุนะครับโอเค nature นะครับน่าจะ ไม้หรือเปล่าน่าจะไม้นะครับ ถ้าผมเดานะครับอันนี้เนตรโลหิตมังกรนะครับคุณผู้ชมครับ ต่อไปครับผมอันนี้น่าจะ คากุยะนะครับคิมิมาโร่นะครับอันนี้นะ โคโคสึนะครับโอเค เซนโคนะครับเซนโคอันนี้น่าจะไม่ซ้ำอะไรเลยนะครับน่าจะเป็นพลังของรุ่นที่4นะครับ นามิกาเสะใช่ไหมอ่ะ ไคจินนะครับพลังอะไรวะ อันนี้งงเหมือนกันนะครับผม งงนะครับอันนี้มินาคามินะครับพลังอะไรวะ ไม่แน่ใจนะครับผมไม่แน่ใจนะครับดินเหนียวเหรอน่าจะใช่นะอันนี้อาซาราชิ อาซาราชิอันนี้เท่าที่ผมจำได้นะครับสัญลักษณ์คล้ายๆแบบนี้แล้วก็สีแบบนี้นะครับน่าจะเป็นพลังของฉลามนะครับพลังของคิซาเมะนะครับคุณผู้ชมครับ ชันโดนะครับอันนี้น่าจะเป็นเงานะครับดูจากรูปร่างแล้วนะครับเดาเอานะ บังไค <laughs> เดี๋ยวบังไคเหรอ บังไคอาคุมะคุณผู้ชมครับอันนี้น่าจะเป็นเนตรของ อิตาจิละมั้ง ใช่ไหม เนตรอิตาจิอ๋อคุณผู้ชมครับรู้แล้วอาคุมะอันเนี้ยคือ เนตรวงแหวนของซาสึเกะอ่ะ ส่วนอันนี้นะครับ อาคุมะเหมือนกันแต่ว่าเป็นบังไคนะครับก็น่าจะเป็นของอิตาจิ ด้านล่างนะผมเป็น คาราดะอะไรวะ จำไม่ได้ครับผม <laughs> พลังอะไรวะ อ่ะมาด้านล่างครับผมอันนี้ฟอสอาคุมะนะครับฟอสอาคุมะน่าจะเป็นเนตรของโอบิโตะผมคิดว่านะน่าจะเป็นเนตรของโอบิโตะอันเนี้ย ต่อมาครับผม อันนี้ซาโตริอาคุมะน่าจะเป็นเนตรของชิซุยนะครับ ต่อมาครับอันนี้น่าจะเป็นตระกูลอุซึมากินะครับอันนี้น่าจะเป็นเนตรสังสาระนะครับผมเลนโกคุนะครับ เอ้านี่ไงพลังฉลามอยู่นี่แล้วด้านบนนั่นคืออะไรวะ เดี๋ยว อ๋อด้านบนคือตระกูลอุซึมากิคุณผู้ชมครับผมลืมเองนะครับตระกูลอุซึมากิด้านบนนะครับส่วนด้านล่างนะผมเป็นฉลามเหมือนเดิมนะครับผม วาเซียเมะนะครับ <laughs> วาซิอาเมะอะไรประมาณนี้ พึ่งก็เหมือนเดิมว่าผมเป็นเนกตรานะครับ ตระกูลอะไรแล้วจำไม่ได้นะครับอันนี้น่าจะเป็นเซนจูวูดนะครับเป็นชิเซนนะครับอันนี้ กาเซียสน่าจะเป็นพลังน้ำแข็งของฮาคุนะครับ แบ็คไลนิ่งก็จะกลายเป็นแบ็คช็อคนะครับ ดินเหนียวก็เหมือนเดิมผมเป็นเคลนะครับส่วนฮิดันก็จะชื่อว่าเอเทอร์นอลนะครับ โอเคครับผมกระดาษก็ paper เหมือนเดิมผมเปลี่ยนสัญลักษณ์นิดหน่อยนะครับส่วน อันล่างเนี่ยอะไรวะ โอกามินะครับผมมาไม่ทันน่าจะพลังของโจจิหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับส่วนด้านล่างสุดเนี่ยเป็น เนตรอะไรวะ เนตรที่ยังไม่เข้าหรือเปล่าเนตรวงแหวนจันทานิรันดร์อะไรประมาณนี้นะครับผมก็เดาเอาไปนะครับโอเคสำหรับเรื่องพลังนะครับก็ประมาณนี้ครับผมได้เปลี่ยนแปลงไปเยอะพอสมควรเลยคุณผู้ชมครับอ่ะวันนี้นะครับผมมีโค้ดใหม่นะครับมาให้คุณผู้ชมด้วยนะผมโค้ดฉลอง 700,000 นะครับคุณผู้ชมครับ โค้ดยังไงนะครับเดี๋ยวพิมพ์ตามผมเลยนะครับ นี่ครับพิมพ์ว่า 700K แล้วก็เครื่องหมายตกใจนะครับคุณผู้ชมก็จะได้ spin ทั้งหมดนะครับ250 spin กันเลยทีเดียวนะครับโคตรเยอะนะครับเอาไว้สุ่มหาพลังกันนะน้องๆนะ map เปิดใหม่ทั้งทีก็ต้องมีพลังโหดๆใช้อ่ะนะครับ อ่ะมาในหน้าของการเลือก map นะครับเดี๋ยวพี่ขอกินข้าวไปด้วยนะครับขอไปหิวหิวหัวเช้าไหม ในหน้าของ map นะครับรู้สึกว่าหมู่บ้านไฟเนี่ยน่าจะเป็นโคโนฮะใช่ไหม ไม่รู้เลยนะครับไม่รู้อันนี้หมู่บ้านพายุ หมู่บ้านอะไรวะเนี่ย อันนี้ training นะครับ training นะครับก็เดาๆเอาไปนะครับอันนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านหินหรือเปล่า อันนี้หมู่บ้านไม้ นี่ไงหมู่บ้านใบไม้น่าจะโคโนฮะตรงนี้อันนี้อะไรวะ อันนี้หมู่บ้านอะไรไม่รู้นะครับเอมเบิล พี่ก็เดาไปนะครับนิมบัต อะไรวะสายฟ้าเหรอ อันนี้หมู่บ้านคุณผู้ชมก็ลองมา <laughs> งมๆกันดูเองแล้วกันนะครับผมว่าหมู่บ้านต้นไม้เนี่ยน่าจะเป็นโคโนฮะ หรือว่าไฟวะไฟไปไฟก่อนดีกว่า อ่ะไฟเป็นโคโนฮะจริงด้วยนะครับเอมเบิลนะครับ คือพยายามหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์ให้ได้มากที่สุดอะคุณผู้ชมครับ เปิดใหม่ทั้งทีนะครับก็ต้อง ไม่โดนแล้วแหละนะครับตอนนี้ <laughs> ถ้าคุณผู้ชมสังเกตเห็น map อื่นๆนะครับอย่าง Blox Peach อะเมื่อก่อนอะก็ได้เปลี่ยนเป็น Blox Fruits นะครับเนื่องจากว่าแค่คำว่าพีชเขาก็เสียวแล้วอะเสียวโดนลิขสิทธิ์อะก็เลยต้องเปลี่ยนเป็น Blox Fruits อะไรประมาณนี้นะครับ ชื่อผลชื่ออะไรเนี่ยก็เปลี่ยนหมดเลยผมชื่อท่า ก็กลัวติดลิขสิทธิ์อีกเช่นกันนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเข้ามาใน map นะครับยังคงเหมือนเดิมนะครับถามว่าพลังที่เราได้เคยหามาเนี่ยมันจะยังอยู่ไหมคุณผู้ชมครับเฮ้ยเดี๋ยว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 คุณผู้ชมครับด้านหน้านี่คืออะไรอะเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> สัตว์หางเหรอ ทำไมสีดำอะ เดี๋ยวคุณผู้ชมครับคือเกมมันแบบโหเปลี่ยนเอฟเฟกต์ไปแบบไม่มีเค้าโครงเดิมเลยเหรอวะจากสีแดงอภรสีแดงนะกลายเป็นอภรสีดำคุณผู้ชมครับโอ้โห อันนี้เพื่อนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูพลังกันดีกว่านะครับยังคงเหมือนเดิมไหมนะครับ เลเวลของผมนะครับก็ยังคงเป็นเลเวล 1,000 แล้วก็ S3 เหมือนเดิมนะผมตันนะตอนนี้นะ stat เหมือนเดิมครับผมส่วนอาวุธนินจานะครับเดี๋ยวมาดู อาวุธนินจาก็รู้สึกว่าของยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับผมมีมีด warp ด้วยนะมีด warp เวอร์ชัน2อ่ะ นี่ครับก็ยังคงมีเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวมาใส่เลยแล้วกันนะครับ อย่างอื่นก็ปกติครับ ต่อไปในเรื่องของ element นะครับธาตุนะครับก็ตามที่เราเลือกมาตอน ก่อนเข้าเกมนะครับอันนี้ bloodline นะครับสายเลือดนะครับก็อยู่ที่ อันนี้ด้วยนะครับเขาเรียกอะไรวะ custom เหรอไม่ใช่ดิ mastery นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะจัดใหม่นะครับ ผมจะเอาพลังมาลองใช้ดูแล้วกันนะครับ พลังกระดาษเดี๋ยวเอา Black Lightning มาแล้วกันนะครับ Black Lightning อันหนึ่งนะครับโอเค ใช้ได้ไหมเนี่ยน่าจะใช้ได้นะครับผมแล้วก็ เอาไอ้นี้มานะครับ เนตรสังสาระนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะ เปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ยังไม่มีนะครับผมมีอะไรบ้างวะเฮ้ยอันนี้ก็ยังไม่มีนะครับเนตรจิซุยกับเนตรโอบิโตะอันนี้มีแล้วครับผมเนตรอิตาจินะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูคร่าวๆแล้วกัน อันนี้เนตรซาสึเกะโอเคครับมาน่าจะประมาณนี้ครับผมมันก็จะอยู่ในหน้า bloodline นะครับอ่ะจริงด้วยนะครับ เดี๋ยวขอลองเป็นเนตรอิตาจิก่อนแล้วกันนะครับ skill เอามาให้หมดเลยนะครับ ฟื้นความหลังกันนิดนึงนะครับมา กดชาร์จค้างไว้คุณผู้ชมครับ นี่ครับก็จะกลายเป็นโหมดอิตาจินะครับ เดี๋ยวลองกด เปลี่ยน stage ดูนะ เปลี่ยน stage ก็โอ้โหคุณผู้ชมครับ3 stage อ่ะ3 stage เหมือนเดิมนะครับ ซูซาโนโอนะครับก็ยังคงเหมือนเดิมนะสำหรับของอิตาจินะครับ กด skill ดูดิ ป้าบนะครับก็จะเป็นการสับไปนะครับส่วน skill นะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับแต่รู้สึกว่าเอฟเฟกต์เสียงนะครับ จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ พยายามหลีกเลี่ยงอ่ะสำหรับ skill นี้ก็ยังคง OP เหมือนเดิมครับผมสะกดจิตเพื่อนนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น skill เทวีสุริยานะครับประมาณนี้ครับผมสำหรับอิตาจินะ มาดูของซาสึเกะกันบ้างครับผมเดี๋ยวขอกลับร่างก่อนของซาสึเกะนะครับเดี๋ยวผมขอแปลงร่างก่อนนะเป็น stage ไหนวะ น่าจะ stage 5มั้งจำไม่ผิดนะครับถึงจะแบบ เฮ้ย stage 6เหรอ โอเคครับนี่ครับยังคงเหมือนเดิมนะครับอันนี้ตามที่ผมได้เคยแต่งไว้นะครับคุณผู้ชมครับก็จะประมาณนี้ผมเป็นนักธนูนะครับแล้วก็ยิงเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะ ไหนวะกูกดผิดเปล่าวะ <laughs> โอเคครับไม่เป็นไรประมาณนี้ผมสำหรับเนตรวงแหวนนะส่วน Black Lightning นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับก็รู้สึกว่าเหมือนเดิมนะครับ พวก skill ต่างๆเนี่ยจะถูก เขาเรียกอะไรจะถูกดัดแปลงเสียงนะครับเสียงมันจะต่างนะครับแต่ว่าเอฟเฟกต์ยังคงเหมือนเดิมนะครับสังสาระบ้างนะครับเป็นยังไงนะครับมาดูกัน อ่ะเริ่มด้วยที่ skill V ก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับอะไรนะเขาเรียกอะไรนะพลังอะไรแล้วของเพนนะครับผมจำไม่ได้ <laughs> นี่ครับคลื่นสวรรค์เอ้ยไม่ใช่คลื่นสวรรค์เขาเรียกอะไรนะข่ายเทพพิชิตฟ้า นี่อันนี้วิชาอะไรสักอย่างแล้วนะครับนี่ครับก็รู้สึกว่ายังคง คล้ายๆเงาเดิมอ่ะคุณผู้ชมครับเขาโครงเดิมนะครับต่อไปมาดูที่สัตว์หางกันบ้างนะครับนี่คือสัตว์หางครับผมคุณผู้ชมครับถูกดัดแปลงเปลี่ยนรูปร่างนะครับให้แบบ <laughs> แหวกแนวไปเลยคุณผู้ชมครับไม่มีเขาโครงเดิมอ่ะ อันนี้คือ1หาง2หาง3หาง4หาง5 6 7 8 9นะครับอันนี้10 10ก็มาเรียงอยู่ใกล้ๆแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมขอรีวิวเฉพาะ9หางแล้วกันนะครับ9หางกับ10หางนะครับร่างอื่นก็ลองไปลองดูกันเอาเองนะครับ มา9หางนะครับ เปลี่ยนโหมดก่อนอันดับแรกนี่คุณผู้ชมครับ จากอภรสีส้มแดงๆนะครับก็จะกลายเป็นสีดำนะครับค่อนข้างที่จะเท่นะครับคุณผู้ชมครับดูดิ เอ้ยเดี๋ยวกูโดนเนตอะไรวะเนี่ย ผู้ชม อย่าบอกนะว่าเนตโอบิโตะไอ้บ้าเอ้ยโดนคามุยเหรอกู จบแล้ว ผมครับผมจะไปให้ดูเรื่อยๆนะครับ อ้าวโหร่างนี้ก็จะกลายเป็น black เก้าหางคุณผู้ชมครับ black เก้าหางโคตรเท่เลย ต่อไปครับยังไงบ้าง นี่ครับโอ้โห โคตรเท่เลยนะครับไม่มี <laughs> เงาของนารูโตะออกมาเลยคุณผู้ชมครับอันนี้เป็น dark โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวอันนั้นพลังอะไรอะสองหางหรือเปล่าไม่ใช่สองดิ ไม่รู้พลังของร่างไหนนะครับ อันนี้ก็เป็น โหมดสัตว์หางคุณผู้ชมครับดูดิ ผมจะแปลงไปอีกนะครับ นี่ครับโอ้โห โคตรเท่เลยไอ้บ้าเป็นสีดำคุณผู้ชมครับ นี่คือโหมดสัตว์หางของเก้าหางนะครับ ดูดิ before after ได้เลยนะเนี่ย ร่างที่8มีไหมไม่มีครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองกดใช้ skill ที่แบบ เรียกสัตว์หางออกมาดูนะครับ จะเป็นยังไงโอ้ยกูยอมดู <laughs> กูเลยอยากหาเลยโอ้โห เฮ้ยแต่มันเท่นะเว้ยคุณผู้ชม คือเป็นเก้าหางยุค90อ่ะไม่ใช่ยุค90เก้าหางยุคโลกอนาคตคุณผู้ชมครับกลายเป็นสีดำเฮ้ย เท่มากคุณผู้ชมครับเท่มาก <laughs> เปลี่ยนโมเดลหมดเลยนะครับจากคุรามะแบบส้มๆนะครับกลายเป็นดำแดงอ่ะ ถูกใจผมเลยครับร่างนี้นะครับโอ้โหส่วนกระสุนสัตว์หางนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมขอกดเดี๋ยวนี้ก่อนนะ นี่ครับกระสุนสัตว์หางก็ยังคล้ายๆ แบบเดิมนะครับแต่ว่าอันนั้นเปลี่ยนเป็นสีดำเลยนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหโคตรเท่เลยครับโอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวมาดู10หางกันบ้างนะครับว่าจะเป็นประมาณไหนนะครับ โหมดเซียนนะครับโหมดเซียน นี่ <laughs> เรียกว่าเป็นเขาเรียกอะไรอะเทพแห่งดวงดาวเลยก็ว่าได้เลยครับโอ้โห ไม่มีความเป็น10หางเลยเอ้าหมดชิบหายคุณผู้ชมดูดิคือแบบโอ้โหมีเขาเรียกอะไรวะมีพัดนะครับมีพัดมีหอกที่ไม่ใช่พัดนะครับมีหอกอยู่ด้านหลังด้วยนะครับเป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็นตีศูนย์ของโพไซดอนคุณผู้ชมครับโอ้ยนู่นนู่นนู่นเก้าหางนะครับเก้าหาง <laughs> ดูดิ <laughs> โคตรเท่เลยนะครับแต่10หางนะครับแม่งโคตรจัดจริงๆนะครับเป็นเทพแห่งดวงดาวเป็นอะไรวะเป็นการแลกตัดเหรอคุณผู้ชมครับดูดิส่วน skill ได้ผมจะใช้ดูนะครับ การโจมตีนะรู้สึกว่าจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็คือการยิงพลังของโหมดสัตว์หางนั่นเอ้ยโหมดเซียนนั่นเองครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ บินบินได้ไหมบินได้นะครับ นี่ครับตอนนี้คือผมบินแล้วนะ ดูดิโอ้โหนี่คือ10หางบินนะครับวู้ฮู้วู้ฮู้มาสิ มาสิมาสิ โจมตีกลางอากาศนะครับก็ได้เช่นกันครับผม แล้วกูชอบเก้าหางมากเลยดูดิ <laughs> เก้าหางนะครับกลายเป็นเก้าหางยุคอนาคตนะคุณผู้ชมครับโลกอนาคต โคตรเท่เลย โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับการเปลี่ยนแปลงระหว่าง Shinobi Life 2 เป็น Shindo Life นะครับก็จะประมาณนี้คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ลองมาเล่นกันเองดูนะครับในเกมนะครับคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์ไอ้มากที่สุดที่จะมากได้คุณผู้ชมครับขนาด10หางนะครับไม่เหลือเค้าโครงเลยนะครับส่วน9หางนี่กลายเป็นร่างแบบโคตรเท่ไอ้นี่7หางเหรอวะคุณผู้ชมดู7หางนี่ <laughs> แม่งอย่างเท่ผมชอบมากเลยนะครับดำแดงนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับเดี๋ยวในอนาคตจะมาสุ่มพลังให้ดูกันอีกนะครับหลายคนคงจะรอดูกันอยู่ใช่ไหมล่ะนะครับวันนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับวู้ฮู้